เจอเข้มว่ะเพื่อนๆสบายครับสบายโหลอะไรอะไรอะไร พระหล่นหนึ่งพระหล่นพระหล่นสบาย ไหนโหดเหรอครับไหนอะตัวไหนอะเอาโรเจอร์อยู่เหรอเอาโรเจอร์อยู่เหรอเอาโรเจอร์อยู่เหรอ ว้าว เฮ้ยเฮ้ย ไอ
So whatever you play, pay with Razer Gold.
โลเฮพบกับโรเจอร์อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมามีของดีมาบอกน้อนๆก็คือตอนนี้นะครับเนื่องจากผมเติม Razer Gold มาค่อนข้างหลายบาทมากนะครับกับคนในกิลนะครับตอนนี้เขามีสิทธิพิเศษสำหรับคนที่เติม Razer Gold นะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับปีนี้แหละถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมเขามีของมาแจกพวกเราด้วยนอนๆก็คือโปรโมชั่นนะครับทั้งหมด สาม อันดับอันดับหนึ่งเขาแจก Razer Kishi Razer Hammerhead Twilight Pro นะครับอันดับที่สองคือแจก Razer Opus X Razer Tracking Pad Coma และอันดับสามคือ Razer Hammerhand Twilight เหมือนเดิมแต่ไม่โปรนะครับอันดับสามและได้ Razer Gaming Finger Sleeve น้องๆบอกเลยว่าใครที่เติมเกมอยู่แล้วอะครับควรที่จะมาเติม Razer Gold เพราะเขามั่นคงไวถูกใจทุกคนไม่ต้องออกตัวละครนะครับต้องบอกอย่างหนึ่งว่าสำหรับน้องๆที่เติม Razer Gold อยู่แล้วเนี่ยน้องๆจะได้สะสมแต้มด้วยนะครับเพื่อลุ้นรับของในรายการต่อๆไปให้น้องๆไปดูรายละเอียดเอาเลยซึ่งใครที่เติมอยู่แล้วอย่าปล่อยโอกาสนี้ให้มันผ่านไปเด็ดขาดเพราะตัวพี่ก็ไม่ปล่อยเหมือนกันกูว่าเนี่ยกูจะเอา Hammerhead Twilight Pro และสำหรับคนที่จะเติม Razer Gold แบบเร็วๆแบบรวดเร็วทันใจแล้วยังไม่รู้วิธีการนะครับเข้าไปที่ ลาเซอร์โก ดอท คอม นะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ Ragnarok X Generation นะครับแล้วหลังจากนั้นก็กดเข้าไปที่เติมเงินทันทีด้านซ้ายมือหลังจากที่เข้ามาเสร็จมันจะให้ล็อกอิน Google ครับหลังจากเราล็อกอินเสร็จปุ๊บมันจะให้เลือกเซิร์ฟเวอร์พอเราเลือกเสร็จให้เราเลื่อนมาข้างล่างพอเราเลื่อนมาตรง PIN ของ Razer Gold เสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นรหัสของบัตรต่างๆในราคาต่างๆที่น้องๆจะเติมนะครับว่าน้องๆจะไปเติมเท่าไหร่กี่บาทอะไรยังไงพอเราตัดสินใจซื้อเสร็จปุ๊บให้เรากดคำสั่งซื้อครับน้องๆพอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บให้เราใส่ serial number นะครับที่เราได้มาแล้วก็ PIN สองช่องนี้แค่นั้นจบเงินก็เข้าตัวละครเราเรียบร้อยโดยที่ไม่ต้องออกตัวละครแล้วง่ายนิดเดียวเติมเองจัดการเองทุกอย่างจบที่ Razer Gold ครับน้องๆแล้วเจอกันบ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆเอ้ยวันนี้ข้ามเซิร์ฟวันแรกไม่รู้เข้มหรือเปล่านะพวกมึงว่าเข้มปะทุกคนว่าเข้มปะ <laughs> ไหน จี เอ็ม ไม่ไม่ไม่หาโหดๆมาเจอหน่อยอะวะผมจะให้แบบิกไปโชว์คนเดียวเลยให้แบบิกโชว์เดี่ยวเลยเนี่ยผมไม่ต้องเล่นเลยนี่บักดีด้วยฮัลโหลนี่ สวัสดีครับเพื่อนๆเซิร์ฟอื่น โห อยากเจอแข็งๆอะครับ จี เอ็ม จัดให้หน่อยเดี๋ยววันนี้จะมาตีบวกสิบให้กับวันทัศน์นะครับ
ตอนนี้ตั้งแต่วันทัดของไม่เข้าเนี่ย ไม่รู้ไปทำอะไรมาไปก้มเลียอะไรมาหรือเปล่าของหายหมด วันทัดไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยตอนเนี้ย
ทุกคนเดี๋ยวดูแบบิกนะครับแบบิกไปคนเดียวดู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 แบบิกเคลียร์นะครับตัวเดียวเอาอยู่ครับดูดูดู ดูดูดูแบบิกเอ้ยผมมืดว่ะ เอ้ยแบบิก เอ้ยแบบิกฮัลโหลยังไง เฮ้ยแบบิกยังไงช้า เฮ้ยอย่างงี้ไม่ได้นะไล่ออกกิวนะอย่างเงี้ยไล่ออกกิวนะ ไม่ได้นะช้าไป ถ้าเติมระดับกลางเล่นอาชีพอะไรดีครับสำหรับผมมาฮันยืนหนึ่ง ฮันสายอินทำไม่ไม่เยอะมากด้วยถ้าเกิดมาถูกทางแต่แรก ถ้าเติมระดับกลางนะครับแต่ถ้าไม่เติมเลยผมว่า เล่นเอาความสุขเพราะว่าสุดท้ายเกมนี้สายฟรีต้องขยันล่าบอสมากแล้วก็ต้องมีเพื่อนที่เขาที่เติมหน่อยอ่ะแบกเราถึงจะสนุกครับ กิวอะไรครับเนี่ยกาลิเลโอเหรอพระเลือดสองแสน หูยวันทัดไปวันทัดโชว์วันทัดโชว์วันทัดโชว์หน่อยเร็วคุณดูรออยู่ไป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 วันทัดไปแล้วครับคนนี้นะครับผมจะปั้นตัววันทัดตัวนี้นะครับมาแทนใบขวัญนะครับมาทุบใบขวัญถ้ามีโอกาสเจอ บี อี จริงนี่ดูดูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาใบบิกอยากมีบท เอาโดนอม ต้องให้ถึงมือโรเจอร์ว่ะ เอาน้ำหมาใครโอ้กูก็เก็บหมานึกว่าหมากูหมามึง เอ้ยเอ้ย อันนี้โดนรถเข็นไม่ตายว่ะ เอ้ยมาว่ะมาเริ่มมาว่ะเริ่มมาว่ะเริ่มมาว่ะเริ่มมาเออเริ่มมาว่ะ อันนี้คือกิวอะไรอ่ะใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยนะ มีแชทหนึ่งอะไรวะ มึงจะเอาบ้านคนเดียวเลยไงเล่นคนเดียวเลยควาย <laughs> ไม่เชียด่ากู โอ้โห อัศวินโตกลม พระเลือดห้าแสนอันนี้ก็ยังยังยังไม่ดุ เอ้ยได้อยู่นะ เอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ วายครับ เฮ้ยได้ไง เฮ้ยได้ไงแบบบิกตอนนี้คิวไหนสูสีผมยกให้แวมไพร์ตี้ใหญ่ครับที่มีมีไนคิ ไนคิเอ่อฮันนก แล้วก็พ่อค้า แล้วก็เขามีอะไรอีกนะ พีทพีทหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งคืออะไรนะฮันอีกตัวหนึ่งบ๊อบล็อบ บ๊อบล็อบเป็นสายนกโคตรมาก Garden City ชื่อเหมือนพวกเซิร์ฟ จี ที เอ เลยนะ พี ซี เออมีคนถามผมว่าจะไปคลาสสิก พี ซี หรือเปล่ารอดูกันไปเอ้ยการไม่ต้องเสียเวลานะทำทำทำคะแนนเลยไม่ต้องด่วน ตอนนี้ทำคะแนนเลยเพราะว่าคนอื่นเริ่มไล่มาแล้ว เอ้ยต้องรีบแล้ววะต้องรีบแล้ววะ อโยเข้มสุดแล้วนี่ อุ้ยเลือดล้านห้านะไม่ธรรมดานะพระสองนะ เฮ้ยเข้มอยู่ครับนี่เจอที่เข้มแล้วครับทุกคนพระอยู่ด้านหลังนะครับ พระอยู่นี่ผมทุบอยู่ผมทุบอยู่เข้มครับเข้มครับแต่ยังเข้มไม่พอครับเอ้ยเขาฟื้นครับเอาพระอีกตัวหนึ่งเข้มครับแต่ยังเข้มไม่พอครับ เข้มครับโทษทีครับผมโหดไปหน่อยฮัลโหล จมูกแดงใช่ จ๋า อันนี้พาร์ทเลือกเท่าไหร่ เท่าไหร่อะ ไม่เท่าไหร่ บางบางบาง เออสบาย เฮ้ยแอดแอดเหรอแอดหนีเหรอเห็นนะพี่มีพี่ไม่ได้ใช้โปรมองมุดแต่พี่เห็นเรามุดช้าเหรอไปไปเร็ว พ่อค้าต้องโนหนึ่งเว้ยพ่อค้าต้องโนหนึ่งเฮ้ยทำไมมาเขามาสี่คนอ่ะเฮ้ยสามสิบเก้าวิคืออะไรอ่ะ เอาแล้ว เอา มันไม่กดติดตามอ่ะ ใครเหรอ ไม่ฆ่าทำยังไงได้ขอขอขอโทษครับไม่ฆ่าผมก็ไม่ได้คะแนนนะครับฮัลโหลไม่ได้ฆ่าผมคิดว่าการซ้อมมือแล้วกันสำหรับ เอฟ ทรี เอาตอนนี้ผมคะแนนโอเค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 ได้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  ขอโทษนะขอโทษนะ I'm sorry ขายปลามาเลยจ้าฉันก็จะซื้อปลาต่อไปเพื่อปฏิบวกความยิ่งใหญ่ของน้องๆทุกคนเพื่อความก้าวหน้าของเกลก็ต้องเอาจริงกันหน่อยนะอ้าวนี่เซิร์ฟเดียวกัน เจ็ดแสนนะ ผมบอกเลยนะทุกคนอย่าตีบวกช่วง KVM เด็ดขาดนะผมห้ามเลยนะ เก่งขนาดไหนโหดขนาดไหนก็หงายหลัง เวลนี้อยู่อโยอโยยาแก๊ง เอาเมื่อกี้เจอเหรอ เฮ้ยทำไมกูเห็นเขาบักบักวักวะ โดนอม โอเคอยากเจอเข้มๆอ่ะครับ อุ๊บสุโขทัยพระเลือดสำราญเหรอ ว้าวเจอเข้มว่ะเพื่อนๆไหนขอดูความเข้มหน่อยครับ หาพระอยู่พระอยู่ไหนพระอยู่ไหน เจอเข้มครับเจอเข้มครับใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ โดนสลามอมครับผมต้องมาเอามา เข้มครับเข้มครับ สบายครับสบายโหล มาดิพระตายแล้วอ่ะก็เรียบร้อยไปหวันไปหวัน รถเข็นไป ฮัลโหลก็แค่นั้นน้องๆ พี่ตามพระอยู่ครับพี่พี่ตามอยู่เออพี่โดนใบครับแป๊บนึง อ่าบอสเซอร์ลืมใส่กันฟอสให้พี่ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวพี่ไปใส่กันฟอส เพราะถ้าเจอตี้เข้มโดนฟอสอย่างนี้ไม่ได้นะ ชิบหายเลยนะ พระตายพระตายเลือดสามล้านเอาไม่อยู่ครับ ยากิมูกระทะอันนี้อาซาเซลเหรอ โลโก้เหมือนอาซาเซลเลยใช่ปะ อ่าเนี่ยอโยอโยก็จะเข้มๆหน่อย แต่ก็อย่างที่บอกครับ ยังเข้มไม่พอ ไหนวะนะเออเอ้ยกูงงว่ะเออกูเล่นอะไรของกูเนี่ยโอ้วันนี้ อุ้ยนอนเลยอุ้ย โทษครับ <laughs> ล้มเลยอ่ะน่ารักขอบคุณครับเฮ้ยนี่ไงนี่ไงฮีโร่ซีโร่ที่เราอยากเอ่ยไม่เท่าไหร่ฮีโร่ซีโร่ชื่อย่อ เอช แซด เขาประมูลของเดือดมากแล้วเขาเขาเข้มเข้มเยอะครับผมว่านะแต่ว่าผมยังไม่เจอเข้มเข้มเลย เอาเหรอแอมแฟนโอเค
Okay.
เอ้ยอย่าเพิ่ง เอาเอา ไปฆ่าเขาเลยเหรอไม่ถ่ายเหรออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนนะถ่ายรูปนะเอ้ยแบ๊ะไปอย่าเพิ่งไปตีเขาแบ๊ะไปอย่าเพิ่งไปตีเขา อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น สวยงามเคลียร์ไปลุยป๊อก ผมทำคะแนนอยู่ครับ I'm sorry เอ้ยนี่คิวอะไรเนี่ย พระเดือดพระเดือดพระเดือดแป๊บนึงนะ พิโอนี่เหรอพิโอนี่เหรอ พิโอนี่เหรออะไรอะไรอะไร จริงปะเนี่ย พระหล่นหนึ่งพระหล่นพระหล่นสบาย ไหนโหดอะครับไหนอะตัวไหนอะ ตัวไหนโหด เอาแล้ว กิวอะไรอะเข้มอยู่เข้มอยู่เข้มอยู่ เขาคือใครเขาคือใครดูชื่อดิอ๋อคนจีนเหรอไหนเขาดูหน่อยมึงเจอพลังช้างสารหน่อยมาดิ ฮันเหรอ เดี๋ยวพี่ขอไปตามพระก่อนได้ปะ พระอยู่ไหนพี่ตามพระไปนึง เฮ้ยพี่โดนอมพี่โดนอมแป๊บนึง อ่าผมทองแตกผมทองแตกผมยาว อ่ะเดี๋ยวพี่พี่ตามผมสั้น โอเคพาร์ทพาร์ทจบมาละ บอสเซอร์ตัวตัวไหวปะ จริงปะ เซิร์ฟไหนวะเอ้ยเซิร์ฟคนจีนเหรอมาเด้มาเลยคงจริงลืมเจออัวอัวของจริง แล้วยังไงอ่ะ ลือก็ไม่เท่าไหร่เจอที่เดิม พระเหรอวะเอาอยู่เหรอเอาโรเจอร์อยู่เหรอเอาโรเจอร์อยู่เหรอเอาโรเจอร์อยู่เหรอ เอ้ยหันตัวนี้เข้มอยู่นะครับ หันเข้มอยู่เข้มอยู่ เข้มเข้มเลย ตีคนจีนเหรอ อ่าหรือขายข้าวมันไก่อยู่ที่ไหนหรือต้องเจออ้วนนะนี่นี่คงจริงเหรอนี่คงจริงไม่ทิ้งฝัง ฝังจะไม่ทิ้งคงจริง นี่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  นี่เรียบร้อยไอเรื่องเติมเกมนะต้องต้องเบาๆหน่อยนะ <laughs> ไม่กล้านับไอสัตว์ เย้มาดูกันครับว่าผมโนหนึ่งหรือเปล่าขอไปดูหน่อยครับความภาคภูมิใจ เออ จี เอ็ม ช่วยเปลี่ยนหน่อยผมอยู่ชักเมาส์นะวันนี้สรุปว่าไม่เจอตี้ที่น่ากลัวเลยครับมาดูกันครับอันดับจะเป็นจริงใด ไม่ใช่เลยอันดับอาชีพโอ้ผมที่หนึ่งครับที่หนึ่งที่หนึ่งเชียเค กิวตีสี่ ฮัลโหลไม่ใช่ชักเมาส์ จี เอ็ม โอเคมาดูอาชีพแรกนะครับไนท์หอกนะครับชินฮานอ่านถูกป่าวะที่หนึ่งนะครับสำหรับไนท์หอกนะครับแล้วก็วิสาดโมโลโมโลเอ็กไอตระกูล X กูบอกเลยแม่งแข่งทุกคนนี่ไปก่อนที่สามไปก่อนที่สามไปก่อนที่สามไม่ได้ล้อเลียนนะไปก่อนที่สามไปก่อนที่สามไปก่อนที่สาม <laughs> เฮ้ยไปก่อนที่หนึ่งมึงนับจากซ้ายไอ้ยา ขิงจัด <laughs> โอเคอาชีพพีทครับอะไรวะเดซี่พลอยเหรอเดซี่พลอยเนมิซิสยูโอฟาเรลนะครับตอนนี้น่าจะเป็นกิลมอนเตอร์แล้วปะอันนี้คือที่หนึ่งแอสซัสซินเดี๋ยวผมจะเอาแบบิกเข้าเป็นที่หนึ่งเฮ้ยมอนเตอร์เอ็กมอนเตอร์เอ็กที่สามเหมือนกันที่หนึ่งคืออะไรวะวอดก้าเหรอกิลเดเฮ้ยนิวลิงนี่มันเซิร์ฟใหม่นะเว้ยมาที่หนึ่งได้ไงวะนักธนูที่หนึ่งซาโบซ่าที่สิบโอฮันเข้มๆแม่งเยอะกากัดที่สิบสามพี่ไอแดงสิบสองครับผมกากาดและที่หนึ่งแห่งพ่อค้าครับจะเป็นใครไปไม่ได้ชไหนเล่าว่ามาสิโรเจอร์เอ็กอะครับน้องๆโรเจอร์เอ็กนี่แม่งหน้าหมันไส้จริงๆนี่ผมรอตัวอาจารย์เข้มเขาเติมเสร็จก่อนเฮ้ยทำไรอะเฮ้ยนี่นี่ผมตีบวกตัวนี้ เนี่ยวันนี้จะขึ้นบวกบวกเก้าบวกสิบมอนทันเนี่ยผมรอตัวนี้เขาออกเขาเติมอยู่นะตอนนี้เขาเติมเพชรอยู่เราเติมเสร็จยังเอ้ยจริงปะเนี่ยโอเค ว้าว เห็นไหม แม่ กูเกินไปปะแม่งกูไม่ได้มี energy นี้นานแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ มันขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้ เกินเกินคือดีใจสัตว์ ไปจ้า ไม่ได้นี่แหละผมรู้เลยว่าแหลก เอ้ยนี่ไม่แหลกเชียนี่ไม่แหลก เอ้ยแหลกละแหลกละ เอ้ยอันนี้เหมือนจะไม่แหลกแต่แบบ เฮ้ยอันนี้สวยอะ เฮ้ยไอ้เกินไอ้ โคตรเดือดโคตรเดือดโคตรเดือดจริงๆยืนเล่นบวกสิบไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าจะเจอ B B E Sport ยังได้เลยนะคือ จี เอ็ม กำลังแดกไป จี เอ็ม กำลังแดกไป อะไรของมึงเนี่ยโรเจอร์เพชรเหลือบานเลยเฮียคือคำนวณไปว่าต้องลดแน่อะไรแน่อะไรอย่างเงี้ยโหแม่งอยากซัดสิบเอ็ดมากเลยรู้ป่ะด้วยสันดานดิบของกูอะได้บวกสิบมาสองชิ้นนะครับน้องๆโคตรเข้มเอ้ยสามโคตรโหดโคตรโหดโอเคเดี๋ยวผมลง
สามสามสามตอนนี้สาม
stream ก่อนทุกคนผมต้องไปนอนแล้วนี่เที่ยงคืนพอดีเป๊ะแล้วขอบคุณเพื่อนๆครับผมแล้วเจอกันนะจ๊ะ